ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเนื้อเสือร้องไห้นะครับ ส่วนที่มันเป็นมันมันหลายๆนะครับนะ ส่วนนี้มันจะเหนียวครับ เอามาอบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเอาไปกินมันสิแซ่บมากเลยครับ อบสัก 30 นาทีนะครับนะ ครับ ตอนนี้ผมก็ย่างเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการย่าง มาเบิ่งครับ เป็นจั่งใด อื้อหือ สีสัน มันน่ากินมาก เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ โอ้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนื้อมัน โอ้ ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่นะครับ มาครับ ต่อไปมาลงมือหั่นกันเลยครับ เห็นไหมครับ เนื้อติดมันแบบนี้นะครับ ของแซ่บสุดยอดเลยที่บอกให้นี่ นี่ละ เสือฮ้องไห้มื้อนี้อะ เสือได้ฮ้องไห้มื้อนี้แหละครับ เห็นไหม เนี่ย โอ้ ของแซ่บเลยครับเนี่ย บอกให้ สุดยอดแล้ว เนี่ย ย่างเนื้อติดมันเนี่ย โอ้โห เห็นไหม มันเป็นส่วนของเสือฮ้องไห้นะครับ มันติดกับเสือฮ้องไห้ แต่ว่าส่วนนี้มันจะเป็นมันเหนียวนิดนึง เราต้องมาย่างก่อน เห็นไหม เราต้องมาย่างก่อนแบบเนี้ย มันสิสุดยอดมากเลยครับ โอ้ กินกับแจ่วดีขมๆ ว้าว ครับ ก็สวัสดีนะครับนะ คลิปนี้มากินนี่ครับ ย่างเสือฮ้องไห้ครับ นี่เสือฮ้องไห้แน่ เนื้อติดมันแน่สิครับนะ นี่ละของแซ่บครับ ยังติดมันยังแซ่บ เอามาย่างนะ โอ้โห กับน้ำจิ้มขี้เพี้ยครับ เอ้ย น้ำจิ้มดี น้ำจิ้มดี บ่ได้ใส่ขี้เพี้ยนะ มื้อนี้ใส่แต่ดี นี่ แซ่บ ขมอำลำนี่ดิ น้ำจิ้มนี่ ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดดอกครับเนี่ย ถ้วยส่ำนี้นะ กินบ่เบิดครับ ถ้ากินเบิดแล้วจั่งคนเอาใหม่ก็ได้ครับ อยู่บ้านเนาะ บ่ได้กินอยู่ทุ่งทา นี่เป็นผัก ใบบัวบก แกะส่ำไหนหั่นวะ แต่ว่าติดมันแบบนี้ ปล่อยให้เย็นบ่ได้นะครับนะ เป็นไขครับ ต้องฟ้าวกินตอนมันร้อนๆ อุ่นๆ อยู่นะ แบบครับ เบิ่ง เห็นไหมครับ อันนี้เหลืองนี่คือมันของมันครับ อันตรงเสือร้องไห้เนี่ยผมปาดกินเมื่อวานแล้ว เหลือแต่พวกมัน มาย่าง หวาน เห็นไหมครับ ตรงนี้แหละ ตรงแซ่บมันสุดยอดแล้ว ซื้อเสือร้องไห้มากิโลหนึ่งเมื่อวาน มันก็บ่ได้เสือร้องไห้ล้วนเนาะ มันก็สิเป็นพวกมันแน่ เนื้อล้วนแน่ พวกเสือร้องไห้ผมก็ซอยจุกินเมื่อวานนี่แหละ อันพวกติดมันนี่ก็มาย่างกินแจ่วดีขมๆ นี่ คนเฮาความสุขของคนเฮาครับ บ่จำเป็นต้องถ่ายรวยก็ได้ครับ พยายามตักตวงความสุขให้เจ้าของเนาะ บางคนถ่าให้รวยก่อน จั่งสิกลับบ้าน บางคนถ่าให้รวยก่อน จั่งสิซื้อนั่นซื้อนี่มากิน มันก็บ่รวยแค่นั้นนะ เอาแค่พออยู่พอเพียงพอนะ คือผมเนี่ย หลายคนอยากแต่บ่มีโอกาสได้กิน ด้วยปัจจัยหลายๆ อย่าง สิ่งแวดล้อมหลายๆ อย่าง คือเมื่อก่อนอ่ะ ผมอยู่ชายแดน ผมก็เบิ่งเขากินแล้วผมก็อยากคือกัน ด้วยตรงนั้นมันเป็นชายแดนนะครับ มันบ่สามารถสิหาซื้อเนื้อได้เนาะ สมัยอยู่สมัยก่อน ผมก็เบิ่งเขากินกัน เบิ่งเขากินแล้วก็มา <laughs> กินข้าวพร้อม เบิ่งเขาพร้อมคือกันนะครับนะ จนทุกมื้อนี้ผมมีคลิปเป็นของเจ้าของ เฮ็ดช่องเป็นของเจ้าของ สมัยก่อนผมก็นั่งเบิ่งเขากิน แล้วก็ผมก็กินข้าวตามคือกันครับ พอเอาไปย่างแล้วมันบ่เหนียวนะครับนะ มันบ่เหนียวครับ แต่ว่าถ้าไปกินสดๆ เบิ่งพวกนี้ เหนียว มันสินุ่ม เลือกกินอันที่มันเป็นมันนะ ผมมัก พอทิ้งให้เย็นแน่จักหน่อย มันจะเริ่มจะเป็นไข่แล้วครับ น้ำจิ้มแจ่วมันขมอำลำดีดี ฮ้อน ตอนใหญ่ โอ้ย เหี่ยเข้าตา มันปวด ปวดดีดี เอามือตอนนี้จักหน่อยกันนะ มันจะมีเสียติดอยู่นิดนึง เสียร้องไห้ เหี่ยออกไปอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย สุดยอด เอานะครับนะ สุดท้ายนี้ก็ต้องจากไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากไทยมี ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ